บิ๊กคะ
ครับว่าไงครับ
ถ้าน้ำท่วมรถมิดคันประกันคุ้มครองไหมคะ
ปกติแล้วเนี่ยประกันภัยรถยนต์เนี่ยก็จะให้ความคุ้มครองเรื่องของภัยธรรมชาติรวมอยู่ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นประกันภัยชั้นหนึ่งหรือประกันภัยชั้นสองบวกสามบวกบางแพ็กเกจประกันนะครับ ยิ่งช่วงหน้าฝนแบบนี้เนี่ยโอกาสที่จะน้ำท่วมก็ยิ่งมีสูงจริงไหมครับทั้งนี้เนี่ยความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยก็อาจจะเป็นทั้งความเสียหายโดยสิ้นเชิงหรือเสียหายเพียงบางส่วนก็เป็นได้ความเสียหายโดยสิ้นเชิงนะครับเช่นรถของเราเนี่ยถูกน้ำท่วมมิดคันนะครับหรือเกินบริเวณคอนโซลหน้าของตัวรถยนต์นะครับและบริษัทประกันเนี่ยพิจารณาแล้วว่าไม่สามารถซ่อมให้กลับมาอยู่ในสภาพเดิมได้นะครับทางนี้เนี่ยก็คือบริษัทประกันเนี่ยก็จะพิจารณาคืนทุนประกันภัยโดยประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันภัยครับในส่วนของความเสียหายเพียงบางส่วนนะครับเช่นรถของเราเนี่ยได้รับความเสียหายเพียงบางส่วนและบริษัทประกันเนี่ยพิจารณาแล้วว่าสามารถซ่อมรถยนต์ให้กลับมาอยู่ในสภาพปกติได้นะครับบริษัทประกันเนี่ยก็จะเป็นผู้รับผิดชอบค่าเสียหายที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริงนะครับหรือราคาที่ถูกประเมินไว้ครับอย่างไรก็ตามนะครับน้ำท่วมใช่ว่าจะสามารถเคลมประกันได้ทุกกรณีนะครับเพราะความเสียหายที่เกิดขึ้นจากน้ำท่วมเนี่ยบริษัทประกันเนี่ยก็จะพิจารณาด้วยว่าเข้าข่ายในการได้รับความคุ้มครองหรือไม่ด้วยครับ
ให้อุ่นใจทุกครั้ง คือความผูกพัน ให้ฉันนั้นดูแลเธอ